สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมแคคตัสอีกแล้วนะคะ วันนี้สังเกตเห็นนะคะ อิชินอฟ ดอกเตรียมที่จะบาน น่าจะพรุ่งนี้เช้านะคะ มี1ต้นเตรียมบาน3ดอก อีก1ต้น1ดอกค่ะ แล้วก็ยิมโนนะคะ ก็มีทั้งที่เป็นดอกแล้วก็กำลังติดฝักค่ะ ฝักใกล้สุกก็มีแล้วนะคะ อันนี้เป็นยิมโนด่างที่ติดฝักมานานมากแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนรุ่นเดียวกันกับเขาเนี่ยก็คือเก็บฝักแล้วเรียบร้อย แต่เขายังไม่แตกนะคะ ก็รอก่อน อันนี้ก็จะเป็นที่เป็นดอกเนี่ย เป็นสกุลเก๋งจีนนะคะ เป็นไม้อวบน้ำชนิดหนึ่งนะคะ ไม่ใช่แคคตัสนะคะ ดอกเขาก็จะมีความสวยงามแปลกออกไปค่ะ ปกติถ้าร้านขายแคคตัสทั่วไปนะคะ ก็จะมีขายเป็นพวกแคคตัสนะคะ เก๋งจีน แล้วก็อาจจะมีกุหลาบหินนะคะ อันนี้เป็น แคคตัสที่เพาะเมล็ดแล้วก็ทำการแยกไว้นะคะ ปกติเวลาแยกพอร์ตก็จะแยกออกมาทีละต้นนะคะ แต่เนื่องจากว่ามีเยอะไม่มีเวลาที่จะแยกทีละต้นนะคะ ก็เลยทำการปักชำคล้ายๆกับปักดำเป็นกลุ่มๆไปเลยนะคะ อาจจะมีต้นล้มบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็แล้วแต่เขาจะปรับตัวค่ะ เดี๋ยวจะทดลองดูว่าถ้าแยกเป็นกลุ่มแล้วเขาสามารถที่จะฟื้นตัวได้ดีหรือเปล่านะคะ และฝั่งนี้ก็จะเป็นบอนสีค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝนบอนสีก็จะสวยเป็นพิเศษนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นที่ฟื้นจากไรแดงนะคะ และฝั่งนี้ก็จะเป็นแคคตัสที่เอาไว้ในตู้อีกทีหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีการควบคุมความชื้นได้ดีค่ะ ลำต้นเขาก็จะสีสดใสแล้วก็ ไม่มีเพลี้ยด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นชั้น ที่แยกออกมาอีกต่างหากค่ะ มดไม่ค่อยขึ้นนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นยิมโนต้นเล็กนะคะ ที่แยกพอร์ตออกมาเช่นกัน แล้วก็มี ต้นอื่นๆนะคะ โซนนี้ก็เป็นไม้ที่ อายุ มากกว่า1ปีแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นบอนสีค่ะ เขากำลังแตกกอนะคะ บางกระถางก็ทำการเปลี่ยนดินค่ะ เพื่อให้เขารักษาความชื้นได้ดีขึ้นนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นกระถางดินเผาที่มีลักษณะใหญ่ขึ้น แล้วก็มีการรวบรวมต้นเล็กต้นน้อยไว้ด้วยกันนะคะ อาจจะมีบางช่วงที่อาจจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านค่ะ ก็เลยจำเป็นจะต้อง รวมนะคะ ต้นเล็กไว้ด้วยกันเพื่อให้อยู่ในกระถางใหญ่ขึ้นและเก็บความชื้นได้ดีขึ้นนะคะ และฝั่งนี้ก็เป็น ไม้ด่างอื่นๆค่ะ พวกฟิโลนะคะ แล้วก็มีพวก อันนี้ก็จะเป็นพวกยางอินเดียนะคะ แล้วก็เป็นพืช อันนี้เป็น บอนด่างนะคะ บอนกระดาษนะ เขาก็ฟื้นจาก ไรแดงนะคะ อันนี้ย้ายมาฝั่งทิศตะวันตกค่ะ เขาก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ฟาโร บางต้นก็สดใส บางต้นก็ยังมีไรแดงตามมาอยู่นะคะ และนี่ก็เป็นแคคตัส ที่มีอาการสนิมนะคะ แล้วก็เพลี้ยที่เราแยกออกมา แต่เขาก็สู้ชีวิตนะคะ สังเกตดูหลายๆต้นกำลังออกดอกเลยค่ะ นะคะ เขาก็จะอยู่บริเวณที่แดดค่อนข้างจัด และนี่ก็เป็นต้นที่เพลี้ยมาตลอดนะคะ ก็เลยทำการตัดยอดแล้วก็ทาปูนแดงนะคะ คิดว่ารอบนี้ถ้าเขาไม่รอดก็ยังไงก็คือต้องทิ้งค่ะ ปรากฏว่าเขาแตกยอดนะคะ ธรรมชาติของต้นไม้ก็คงพยายามสู้ชีวิต อันนี้ก็มีปัญหาเพลี้ยนะคะ บางทีก็เอามาปลูกแซมกับ ชวนชมก็มีนะคะ เขาก็ฟื้นตัวได้ หลักการคล้ายๆกับปลูกพืชแบบผสมผสานนะคะ เขาก็เกื้อกูลกัน อันนี้ก็เอากระถางเล็กซ้อนกระถางใหญ่นะคะ เพื่อให้ช่วยรักษาความชื้น มีสะระแหน่ด้วยนะคะ เวลาตั้งใจปลูกเขาไม่ค่อยสวยค่ะ แต่พอปลูกแบบไม่ได้สนใจเขาก็เลื้อยแล้วก็เจริญเติบโตดี อันนี้ก็จะเป็นกุหลาบหินนะคะ กำลังแตกยอดใหม่ อันไหนที่เราไม่ได้สนใจมากอะค่ะ บางทีเขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกเก๋งจีนนะคะ แล้วก็ฟิโลพวกไม้ด่างต่างๆที่ชำไว้ ฝั่งนี้ เขาชอบมากเลยนะคะ ตระกูลเสน่ห์จันทร์ น้องแฮปปี้มาก อย่างดาวประกายหรือประกายดาวไม่แน่ใจนะคะ เขาคือแบบซื้อมาต้นเล็กๆตอนนี้ ขนาดต้นใหญ่แล้วนะคะ แสดงว่าเขาชอบดินแล้วก็ บริเวณนี้ของบ้านนะคะ สวยมาก ส่วนบอนสีก็ต้องระวังการให้น้ำนิดนึงค่ะ อันนี้ลองเปลี่ยนน้ำ ในกระถางรองแล้วก็ ให้น้ำพอประมาณนะคะ ไม่ต้องขังเยอะ ปรากฏว่าเขาดีขึ้นนะคะ แสดงว่าตำแหน่งของบ้านเราก็คงชอบน้ำประมาณนี้ค่ะ ถึงจะเหมาะกับเขา บางทีหลักการอาจจะใช้ได้ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละบ้านอุณหภูมิความชื้นอะไรมันไม่ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ ที่ผ่าหัวนะคะ หัวอื่นๆก็กำลัง มีใบแตกออกมาแล้วนะคะ ส่วนนี้ยางอินเดียนะคะ ตอนชำใหม่ๆใบเขาแดงนะคะ แล้วก็เหมือนจะตายตอนนี้ใบเขากลับมาเป็นสีเขียว คิดว่ารากเขาน่าจะเริ่มงอกออกมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นที่แยก ที่ ผ่าหัวนะคะ แล้วก็ชำหน่อเล็ก แล้วก็นี่เป็น ทรงกอนะคะ ที่ผ่าหัวแบบขนาดใหญ่ แล้วก็ทาปูนแดง แล้วก็ลงดินปลูกเลย เห็นไหมคะ แป๊บเดียวต้นเขา บางต้นสูงมากกว่า 30 เซนติเมตรแล้วนะคะ ชนโรงเรือนเหล็กแล้วเรียบร้อยนะคะ ต้นเล็กต้นน้อยกำลังแตกออกมา สวยเป็นพุ่มเลยนะคะ อันนี้เป็น ที่แยกหน่อออกมาจากต้นเขาต้นแม่เขานะคะ และนี่ก็เป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ บอนที่เลี้ยงในตู้ก็จะมีความสดใส แล้วก็สดชื่นนะคะ เนื่องจากว่า เราคุมอุณหภูมิแล้วก็อากาศนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาศัตรูพืชนะคะ แต่ว่าใบเขาก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเลี้ยงนอกตู้ใบเขาจะหนานะคะ ทนแดดทนฝน แต่ก็จะเจอปัญหาไรแดงอย่างที่บอกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนไม้อวบน้ำนะคะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ